สำหรับพิธีกรรมภายในงานผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปโดยมีกัลยาณมิตร สาวนีปิ่นเพชร เป็นประธานจุดประทีปโคมเอกพิเศษ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยประธานทอดผ้าป่าครั้งนี้คือกัลยาณมิตรเรวดีนอร์แมน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายที่ดิน และพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียคาถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี พร้อมนำทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย สำหรับพิธีบูชาข้าวพระวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ได้จัดต่อเนื่องทุกเดือน โดยได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Application สำหรับท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมพิธีกรรมทางวัด เนื่องด้วยอย่างเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่ยังแพร่ระบาดไปทั่วโลกค่ะ